ในดินแดนภาคกลางของประเทศไทย มีบึงน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่ง ชื่อว่า บึงบอระเพ็ด ตั้งอยู่ในจังหวัดนครสวรรค์ บึงแห่งนี้ไม่ได้มีเพียงความงามทางธรรมชาติ แต่ยังซ่อนเร้นตำนานอันลึกลับ และน่าเศร้าที่เล่าขานสืบต่อกันมา ตำนานเมืองใต้บาดาลและพญานาค นานมาแล้ว ณสถานที่ที่บึงบอระเพ็ดตั้งอยู่ ยังคงเป็นผืนดินอันอุดมสมบูรณ์ มีเมืองใหญ่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำชื่อว่า เมืองบาดาลหรือเมืองใต้บาดาล ตามตำนานกล่าวว่า เมืองนี้เป็นที่อยู่ของชาวเมืองที่มีความสุขสงบ และถูกปกป้องคุ้มครองโดยพญานาค ผู้ทรงฤทธิ์ซึ่งเป็นสัตว์ในตำนานที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือ วันหนึ่ง มีนักบวชรูปหนึ่งจากต่างแดน เดินทางมาถึงเมืองบาดาล เขาเป็นผู้ที่มีอิทธิฤทธิ์และมีวิชาอาคมแก่กล้า นักบวชผู้นี้ได้สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวเมืองด้วยการแสดงปาฏิหาริย์และอิทธิฤทธิ์ต่างๆ จนทำให้พญานาคผู้ดูแลเมืองต้องออกโรงมาต่อสู้ เพื่อปกป้องชาวเมืองให้พ้นจากภัยอันตราย การต่อสู้ระหว่างนักบวชและพญานาคเป็นไปอย่างดุเดือดและยาวนาน ทั้งสองฝ่ายใช้พลังอำนาจเข้าห้ำหั่นกัน จนแผ่นดินสะท้านสะเทือน ท้ายที่สุด พญานาคก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส และพ่ายแพ้ให้กับนักบวชผู้ทรงฤทธิ์ นักบวชจึงใช้คาถาอาคมทำให้พญานาคและเมืองบาดาลจมหายลงไปใต้ผืนดิน กลายเป็นบึงน้ำขนาดใหญ่ในที่สุด เมื่อพญานาคและเมืองบาดาลจมลงไปในบึง ชาวเมืองที่เคยอาศัยอยู่บนผิวน้ำต่างพากันหนีตาย แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถรอดพ้นได้ ตำนานเล่าว่า ดวงวิญญาณของชาวเมืองเหล่านี้ กลายเป็นดวงวิญญาณเร่ร่อนอยู่ในบึงบอระเพ็ด บ้างก็ว่า กลายเป็นปลาและสัตว์น้ำต่างๆ ที่อาศัยอยู่ในบึงจนถึงทุกวันนี้ ความเชื่อและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แม้จะเป็นเพียงตำนาน แต่ชาวบ้านในพื้นที่ก็ยังคงให้ความเคารพนับถือพญานาค และเชื่อว่าบึงบอระเพ็ดเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ชาวบ้านบางส่วนเชื่อว่าในวันสำคัญทางศาสนา พญานาคจะขึ้นมาปรากฏตัวให้เห็นในรูปลักษณ์ต่างๆ เช่น ลูกไฟประหลาดที่ลอยขึ้นเหนือน้ำ หรือคลื่นน้ำขนาดใหญ่ที่ก่อตัวขึ้นโดยไม่มีสาเหตุ นอกจากนี้